โปรแกรม smartbiz payroll นะคะ ข้อ สี่จุดหนึ่ง ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์ดังนี้ นางสาวสุขใจเก่งมากเงินเดือน ห้าหมื่น บาท เบี้ยขยันไม่มี หักขาดงานไม่มี สอง นายดีจริงแน่นอนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งหมื่น บาท หักขาดงาน ห้าร้อย บาท นางสาวงามจริงดีพร้อมเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท หักขาดงานไม่มีนะคะ เราก็จะมาบันทึกรายการเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะมากันที่หน้าเมนูหลักของโปรแกรม smartbiz payroll เราจะมาทำรายการบันทึกเงินเพิ่มกันก่อนนะคะ ไปที่เงินเดือน บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นโบนัส จะขึ้นหน้าต่างเพิ่มแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่มนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตรงวันที่เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด โอเคค่ะ เราก็จะมาเพิ่มรายการกันนะคะ ไปที่ เอฟ สาม เพิ่ม รหัส ศูนย์หนึ่ง ขออภัยนะคะ ไม่ใช่นะคะ รหัส ศูนย์สอง นายดีจริงแน่นอนนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ประเภทเงินเพิ่มนะคะ เราจะใส่ว่าเบี้ยขยัน Enter เบี้ยขยันรหัสคือ เอ ที ที นะคะ ยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาท Enter เราก็บันทึกรายการของนายดีจริงแน่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เอฟ สิบ บันทึก ต่อไปเราจะมาบันทึกรายการของคนที่สองกันนะคะ รหัสพนักงานใส่จุด Enter เลือกเป็นรหัส ศูนย์สาม นางสาวงามจริงดีพร้อม วันที่เป็น สองแปด ศูนย์ สอง ห้าแปด ประเภทเงินเพิ่มนะคะ เราก็พิมพ์ว่า เบี้ยขยัน Enter เป็น เอ ที ที นะคะ ยอดเงินของนางสาวงามจริงดีพร้อมก็คือ หนึ่งพัน บาท Enter เราก็บันทึกรายละเอียดของนางสาวงามจริงดีพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ สิบ บันทึก เราก็จะไม่บันทึกรายการของพนักงานคนใดแล้วนะคะ Escape ออก จะเห็นว่ารายการที่หนึ่งนี้นะคะ เราลืมใส่ชื่อพนักงานเราก็จะไปแก้ไขนะคะโอเคค่ะ Escape ออก จากนั้นเราจะมาบันทึกรายการหักนะคะ ไปที่เมนูหลัก เงินหัก เราจะมาเปลี่ยนวันที่เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สอง ห้าห้าแปด ถึง สองแปดศูนย์สอง สอง ห้าห้าแปด กดโอเคค่ะ เพิ่ม รหัสพนักงานนะคะ เราจะใส่จุด enter ในที่นี้จะเป็นนายดีจริงแน่นอนนะคะ เราจะใส่วันที่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์ สอง ห้าแปด ประเภทเงินหักนะคะ เราจะใส่ว่าขาดงาน Enter รหัสก็คือ B เอ บี เอส นะคะ ยอดเงิน ห้าร้อย บาท เราก็ใส่รายละเอียดของนายดีจริงแน่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึก เราจะไม่บันทึกรายการเพิ่มแล้วนะคะ ก็ Escape ออก เราก็จะได้รายละเอียดของเงินหัก นายดีจริงแน่นอนค่ะ ประเภทขาดงาน ห้าร้อย บาทนะคะ Escape ออก